สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มอุปกรณ์ Smart Home เข้าไปในแอป eWelink ซึ่งคลิปนี้ก็จะนำหลอดไฟ ที่เป็น Smart Wi-Fi แล้วก็ ตัวปลั๊กอัจฉริยะแบบ Wi-Fi นะครับ มาทำการ แนะนำวิธีการ การ เพิ่มเข้าไปในแอปนะครับ เรามาเริ่มที่ ตัว ปลั๊กไฟนะครับ ตัวปลั๊กไฟตัวนี้นะครับรุ่นนี้ก็ สามารถ แสดงค่าพลังงาน อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เสียบ ปลั๊กไปที่เต้ารับนะครับ แล้วก็ทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับ ส่วนแอปเองนะครับก็ได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ให้ทำการกดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ กดค้างไปที่อุปกรณ์นะครับ กดปุ่มค้างนะครับ แล้วก็กดไปที่ แอปนะครับ ก็ กดให้ขึ้นเครื่องหมายกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ กระพริบทีๆนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ตัวแอปก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับ เมื่ออุปกรณ์ แสดงขึ้นมาแล้วนะก็ ทำการกดเชื่อมต่อนะครับ แล้วกดไปที่ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเป็น Wi-Fi บ้านนะครับ จะเป็น 2.4G นะครับ ที่ใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ กดเสร็จแล้วนะครับก็ ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดจัดเก็บนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็ แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น เต้ารับรุ่น S40 TPB นะครับ ครับ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ครับตัว อุปกรณ์ก็แสดง ตัว status ขึ้นมาแล้วนะครับสถานะตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเปิด ตัวปลั๊กนะครับ ก็กดเปิดที่นี่ได้นะครับ ตัวอุปกรณ์ทำงานแล้วนะครับจะขึ้นสีแดง ถ้าเรากดปิดนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ หรือจะกด แอปให้ ตัวปุ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็กดขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถกดปิดเปิดได้นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาก็ ขอบสีฟ้าก็จะขึ้นมานะครับ ส่วนแถบด้านบนนะครับก็จะเป็นแถบที่ แสดงค่าพลังงาน ที่ใช้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ ด้านขวาจะเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เสียบพัดลมดูนะครับว่า ตัวพัดลมเองกินพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เสียบพัดลมแล้วนะครับ ลองสตาร์ทใหม่นะครับเปิดใหม่นะครับ ตัวพัดลมทำงานแล้วครับ ก็กินพลังงานอยู่ที่ 41.05 วัตต์นะครับ กระแสไฟฟ้า 0.18 แอมป์นะครับ ก็แรงดันอยู่ที่ 227 นะครับ ซึ่งพลังงานที่แสดงจะเป็นสามารถดูที่กราฟได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับเนื่องจาก ยังไม่ครบวันนะครับ ซึ่งเมื่อถ้าครบวันก็ จะแสดงเป็น กราฟขึ้นมานะครับเป็นกิโลวัตต์ฮาวนะครับ ซึ่ง ตัวนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับ ตัวปลั๊กเองนะครับก็ สามารถ ตั้งเวลา ปิดเปิดได้นะครับ จะเปิดครั้งเดียวหรือ วนซ้ำให้เปิดได้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเราก็สามารถบันทึก เพื่อให้อุปกรณ์ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นับเวลาถอยหลังนะครับ เมื่อครบเวลามันก็จะทำงานนะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น ตั้งเวลาแบบทำงานวนลูปนะครับก็ ตั้งแต่เริ่มจนจบ แล้วก็เริ่มทำใหม่ทำวนเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราถ้าจะใช้งานเราก็ กดเปิดไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ปุ่มนี้ก็ สามารถปิดได้นะ ครับก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเพิ่ม ตัวปลั๊ก นะครับ เดี๋ยว ต่อมาก็จะทำการ เพิ่มหลอดเข้าไปนะครับ ตัวหลอดไฟนะครับก็ จะเป็น หลอดไฟที่สามารถปรับสีได้นะครับ ซึ่ง ตัวหลอดนะครับก็ ต้อง ใช้วิธีการ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ขันไปที่ขั้วก่อนนะครับ ขั้วสายไฟขั้วไฟนะครับที่เตรียมไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ เสียบปลั๊ก ตัวหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเองตอนนี้ก็ เปิดอยู่นะครับ เราจะทำการ ปิด1วิเปิด1วินะครับจำนวน3ครั้งนะครับ เพื่อให้หลอดไฟกระพริบทีๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ หลอดไฟก็ กระพริบ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้กดไปที่บลูทูธนะครับ ไฟสถานะ ก็จะเป็นกระพริบตามหลอดไฟนะครับ ให้กดคำว่าถัดไปนะครับ ตัวอุปกรณ์ ตัวแอปก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ เมื่อขึ้นคำว่าเชื่อมต่อนะครับ ก็ กดไปที่เชื่อมต่อนะ แล้วก็กดไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วกดรหัส Wi-Fi นะครับ เมื่อกดรหัส Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่าจัดเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่มหลอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชื่อรุ่นของหลอดนะครับ B05BL ซึ่งตรงรุ่น ของหลอดไฟนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ หลอดไฟเองก็ ขึ้นแสดง ตัวขึ้นมาที่แอปแล้วนะครับ ตัวหลอดไฟ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองปิดเปิดนะครับ ปิดแล้วนะครับ ถ้าเปิดใหม่ หรือจะเปิดปุ่มใหญ่นะครับ ก็เปิดได้ แอปนี้ก็สามารถปรับความสว่างได้นะครับ แล้วก็ปรับสีได้นะครับ ตัวนี้สีแดง สีเขียว สีฟ้านะครับ ซึ่ง ตัวแอปนี้ก็สามารถ ตั้งเวลาให้ปิดเปิดได้นะครับ เหมือนปลั๊กไฟนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ ทำการเพิ่มเข้าไปในแอปนะครับ ตอนนี้ก็ มีทั้ง ตัวเต้ารับแล้วก็หลอดไฟนะครับ ก็เราสามารถ เปิดใช้ทีละ2ตัวก็ได้นะ อันนี้หลอดไฟครับ ครับ คลิปนี้ก็การ เพิ่มอุปกรณ์ Smart Home ซึ่งเป็น ตัว ปลั๊กแล้วก็หลอดไฟนะครับ ก็ ทำการ เพิ่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยู่นอกบ้าน หรืออยู่ ทุกที่ที่มี Wi-Fi นะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ต ก็จะสามารถ ปิดเปิดได้ ทุกที่ทุกเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอ กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ